สวัสดีด้วยนะวันนี้เราอยู่ในการ Hi mc เราก็มาสุ่มอีกรอบนึง ซับอีกเซิร์ฟหนึ่งฮะ ก็เพชรก็ครบแล้วกว่าจะครบได้ทั้งวันนี้ นี่มีสุ่มนะฮะเราก็ จัดกันไปเลย ชื่อขึ้นแล้วได้อะไรมาวะ นี่สุดยอดเลย ไซส์อยากได้มานานแล้วตัวเนี้ย ตื้นตันมากน้ำตาจะไหล ตัวครบแล้วนะเราจะเอาให้ ลิซาดอนแดกนานนะ โอเค โอเคนะมันเกิดอาการแหลกอย่างยิ่ง ยิ่งใหญ่ น้ำตาแทบไหลเลย นี่นะชื่อขึ้นอีกแล้วแต่ก็ไม่ได้แล้ว นี่เป็นไงเป็นไงนิวล่าก็มาโอเคใช้ได้อยู่ รับได้รับได้ เราก็จะหาตัวย่อยกันนะเราไม่มีตัวย่อยกันแล้ว เพราะว่าผมไม่มีนิวล่านะ ไอ้นี่แน่นอนที่ต้องไป หรือไม่ก็ไอ้นี่ แล้วก็ รอกันนะฮะเกิดอาการ แหลกเล็กน้อยถึงปานกลาง โอเคนะหลังจากผ่านไป 2,000 ปีเราก็ได้เวลามาถึงตรงนี้กันแล้วนะ โอเคนี้ลบสปีดก็ รับไม่ได้ รับไม่ได้รับไม่ได้แล้วก็แหลกก็รับไม่ได้เหมือนกันอะ รับไม่ได้สักอย่าง โอเครู้แล้วรับตัวไหนไม่ได้รับตัวนี้ไม่ได้นะ เราก็ เฮ้ยแต่มัน ตัดสินใจแป๊บโอเคนะหลังจากตัดสินใจมาแล้วเราก็เอาตัวนี้เนี่ยแหละ รู้สึกโล ลาก่อน เราก็จะสุ่มอีกรอบนะฮะ นี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแหละ นี่เป็นไงโกดักอยากได้มานานแล้วเหมือนกันตัวเนี้ย โอ้โคตรดีใจเลยน้ำตาแทบไหล โอ้สุดยอดสุดยอดแต่ตัวน่ะ เป็นตัวที่ เลิศหรูประเสริฐศรีมาก โอเคนะเราก็ มีความแหลกกันนะฮะ ไม่เป็นไรนะเราก็ได้ใช้เงินนะใช้เงินไปแบบเสียเปล่าเฉยๆเอง ก็แค่ไม่รู้จุดมุ่งหมายที่ใช้ไปนะฮะ ได้แต่ละอย่างมาก็น้ำตาแทบไหลกันทั้งนั้นนะ กว่าจะเก็บได้นี่ก็คิดหนักนะ ไม่คิดไม่หนักหรอกสุ่ม Celebi อะ อย่างน้อยก็ได้ Celebi นะ แต่กว่าจะเก็บได้อะมันนานมาก มากถึงมากสุดนะฮะเราจะรีนิสัยแค่ครั้งเดียวพอเพราะว่าเพชรเราไม่พอนะฮะ นี่ ซึ่งก็ นี้ก็ตัวนี้นะฮะมันมีรูปขึ้นแล้วก็มีบอกนิสัยเอ้ยถ้าไม่ตายกันนะตัวนี้โหดมาก เป็นสาย buff นะครับไม่ได้โหดแล้ว มี buff แค่อะไรวะอันนี้เพิ่ม speed ของตนมีผลเลย อันนี้เพิ่ม speed ก็ buff มัน buff ตัวเดียวอ่ะ ไปแหลกจุงเบย โอเคนะฮะ นี่ ตัวนี้ก็โอเคนะมันทำให้ตัวหลับสองท่าเลย อันนี้มี cooldown ไหม ไม่มี cooldown นะถือว่าใช้ได้โอเคมาก แบบกลุ่มด้วยก็หลับทั้งกลุ่มเลยนะใช้ตัวนี้ เอามันหลับทั้งหมดเลย สุดยอดตัวเนี้ย ผมไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะ โอเค แล้วเราก็จะมาอัญเชิญ Celebi ของเซิร์ฟนี้กันนะแต่วันไหนไม่รู้เหมือนกัน ช่วงนี้ไม่มีเพชรนะ ใช้ไปหมดแล้ว ชีวิตมันเศร้า ไม่เหมือนกับเซิร์ฟตะกี้นี้นะ ที่ทำการสุ่มไปได้ของ ได้ตัวก็พอๆกันนะแต่ว่า มันได้ตัวนี้ ดู YouTube อ่ะทำไมเขาได้ตัวนี้กันเยอะจังเลยวะแล้วทำไมเครื่องกูแหลกจังเลยวะ โอเคนะฮะจากตะกี้นี้ก็เกิดการหลุดนะครับ มันแหลกแล้วมันยังหลุดอ่ะ แล้วได้ของกากด้วยมีความสุขมากยิ้มนะเนี่ย นะจากที่พูดกันว่าเขาได้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะไอ้นี่ไอ้ปลาดาวกูอยากได้ทำไมไม่ให้กูนี่เลยนะปลาบูทอง อยากได้มากนะฮะ ช่วยให้ผมได้ไหมครับใครสักคนเทรดมาก็ได้ฮะ เนี่ยผมจะเก็บให้ครบอ่ะเก็บครบแล้วก็เลิกเล่นแม่งเลย แบบนี้แหละ นะฮะก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันนะฮะ เราก็ ไม่ได้เหี้ยอะไรนะฮะได้นิวล่าตัวเดียว